วัสดีครับมื้อนี้มีโอกาสมา
ผู้ใด
มาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยครับ ผมมื้อนี้ แล้วก็ มาพ้อครับ มาหาหัวหน้าบอย พี่บอยศิริชัยครับ
อันโวยวายนี่บ่แม่นคณะใจเกินร้อยเด้อครับคณะเสียงวิหค
<laughs>
พี่น้องผู้เบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่อย่าเข้าใจผิดว่าใจเกินร้อยเด้อ
พี่น้องกลับมา
คณะใจเกินร้อยบ่มีผู้คือลิงเด้อครับ
เออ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 
พี่น้องว่าจ่อยกันในบอ
มีโจอี้ครับ
ให้เข้าใจว่าจ่อยกันมาหาหมูหาพวก
มาหาหัวหน้าบอย
เออ
พวกก็บอกแม่แมวตี
<laughs>
มึงจะว่าหมากับหมาโลด
บอแมว
โวยวายจริงๆคณะเสียงวิหคเด้อครับใจเกินร้อยเขาบ่มีจังซี่
เพิ่นจะไล่ออกแล้วหัวหน้าเพิ่นจะไล่ออกแล้วครับจังหน่อยนี่
บ่เจ้าโง่เฮ้ยเจ้าโง่เป็นแม่ครัวเนาะ
เออ
เอาคนขับรถพี่ไอ้เพิ่นกันมา เดี๋ยวให้ไปเติมเองนะครับวันนี้เราไกลมันจะได้ทำเวลาสบายจะจอดโดนเด้อ
พาพี่โจมาครับ
บ้านเขา
พาหัวหน้าเพิ่นแจกครับผม
เติมเองคือเติมเอง
มื้อนี้มามีโอกาสขอถ่ายคลิปครับพี่บอยศิริชัยนะเด้อครับขอเอาคลิปพี่บอยลงนะเด้อครับมื้อนี้
ยังไม่ยากเขา บ่แม่นบอก แม่มันก่อน
เออ เออเออเอาอีก
น่ารักเนาะ
ขออนุญาตถ่ายหมอลำใจเกินร้อยจากมือเด้อครับ
กำลังคุยกันอยู่พี่น้อง
เอาบุญไหวเขา
เป็นหยังคือบทเถ่า
เออดัดแจกกันนะ
จับไป
ต่อ
เข้ามาพี่เล็กเข้ามา
เบิ่งเพิ่นให้เงินเติมน้ำมันรถครับ
เป็นซ้อบ่ค่ะ
ต่อ
หัวหน้าบอยแจกเอาเงินให้
จับใจ
ต่อเนาะ
ทีมอันนี้เพิ่นเอาเงินให้ทีมงานขับรถบ่ครับ
พ่อเป็นเบาหวานบอ
อันให้ทานแมนค่ะ
ถ้าเป็นเบาหวานก็ต่อขั้นไหน
ขับรถเห็นบ่
ขั้นไหน
ค่าเติมน้ำมันก่อนอันดับแรก
เติมน้ำมันอ๋อครับเพิ่นก็แจกเงินสดไปเติมเลยบ่ให้เติมเองแม่นบ่
แมน
เออ
แต่บางครั้งแบบว่าอาจจะแบบว่ามีกรณีฉุกเฉินที่แบบว่า
2,000 มึงเอามาอีกมึงอย่าไปเอา
ครับ
อาจจะไปเติมแล้วก็ลงบิล
ถูกคนแล้วด้วยตัว
อ๋อแต่อันนี้ก็ให้เงินสดไปเติมเอง
แล้วก็จั่งจ่ายเทื่อหนึ่ง แม่นไปเติมเอง
บอกเบอร์รถเบอร์หยังแม่นบ่
แม่นค่ะเพราะว่า
อ๋อดีเนาะ
พอขั้นไหน
มันนั่นเดินทางไกลมื้อนี้ไปโคราช
ครับครับ โอ้เล่นโคราช400
ปักธงชัย
ป๊าด400กว่าโลพุ่นเดะ ธงชัย400กว่าโลครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายพี่บอยเด้อครับมื้อนี้เดี๋ยวทางหลัง
คือรอแท้อันหลามมันนี่หอมแก้มเนี้ย
โอ้ย
จอ เอาถูก็บอกจังซี่หัวนางเอก
จะไปของแก้มของนี้อยู่นี่ ให้อ้ายให้เกียรติวงเฮานี่
หอมแก้มนั่นล่ะจังลอยแน่
หัวหน้านกเพิ่นสิว่ามา หัวหน้านกสิว่าวงเฮามาแล้วลงวงเพิ่นมาลูก
บ่ได้
เอ้า
อันบัดนี้ไอ้ รถเศร้าเด็ก
เบิ่งใจกันไว้ยูทูบเบอร์เป็นหลายกันนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
ซอแอนวันนี้ค่ะ
ใจ
ซอแอน ซอแอนสวัสดีค่ะ
หอมแก้มเนี่ยเพื่อน
ซอแอนสวัสดีค่ะ
อันนี้ซอแอนบ่เนี่ย
นึกว่าซอแอน
บ่ไม่แอนบ่ไม่แอน
อิหยัง
อีหยังเนี่ย
อุ่น
<laughs> โอ้ยเนาะ
หอมแก้มเนี่ยเพื่อนสิกลับแล้ว มึงอาบ
โอ้ย
มึงอาบน้ำบ่เนี่ย
หน้ามึงคือโง่แท้
มึงบอก
กันที่ว่างามกงาม
ว่าหน้าแม่มึงคือโง่คือบักม่วงอกล่องเลย
มึงจะบอกดูตอนมึงจีบนะ
โอ้
เอานี่เอาออกเลยดินี่เอาออกแล้วเสีย
มึงน่ารัก
หอมแก้มน่ะ
ให้มือ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
ไปยืนยุบคางเด็กหน่อยได้อยู่ดิ
มึงยืน
ไปยืนอย่าง
ไปยืนยุบวัดเติมเด็กหน่อยได้
กูยืนได้แค่กันค่ะกูไปยืนซื่อๆแต่ว่าเขาบอกว่าน้ำบอกไปคือเก่า
เดี๋ยวหอมแก้มมิตรภาพ
เอ้านี่นางเอกแน่น
หอมแก้มหอมแก้ม
พี่น้องให้เสียงวิหกมาเยี่ยมยามทำข้าวได้เหมือนกัน
หางเครื่องยุระเบียบเพิ่น
อย่ามาหาเครื่องแดนเซอร์แดนเซอร์คือว่าไม่แมวแบบนี้
เอามึงห้องใส่กุยหางแดนเซอร์เก่าระเบียบเพิ่นมามันเถ่าเพิ่นได้ไล่ออกครับ
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนเร็วๆกินหอม
โอ้ย
เฮ้ย
สิหอยได้หอกันครับ
มีโซอีนะคะ
มันบอกว่า
มิตรภาพอันเก่าแก่
โมติดตามคลิป
เฮ้ย
ศาสนากำลังลงทุนสิร้องเพลงกันหู
ฟังกูอีบาทบ่เด็กไอ้ขี่
ไปงานใจต่อค่ะพี่
ว่างครับว่างมือหนึงเขาซ้อมโชว์ไหม
ที่ไหนจู่
อีบาทเนียนที่มันลงหาสม
ปีหน้าลองเพลงนี่ปีหน้าลองเพลง
พี่น้องครับเบิ่ง
ไอ้โชว์
เบิ่งวงใจเกินร้อยครับ
ค่ะ
กล้องเบิดเจ้าพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งใจเกินร้อยกล้องเขาเจ้าหลายครับ นะพี่น้องเบิ่งครับ มาอยู่หอดเตล่าครับมื้อนี้เฮาเล่นฮอดตี3แล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
คนไทยหลาย
ใช่
จะมาจังไหนน้องบอย
มากับพี่โจ
กูจะมาจังไหนกูก็ถ่ายหลายแถบ
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปกันเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้าน ครับเพราะเป็นน้ำจิ้มครับผมสวัสดีครับ
เออ